เก่งคณิตพิชิต NT วันละข้อก็เก่งได้ วันนี้ขวัญข้าวจะพาเพื่อนๆมาทำแบบทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ความสามารถด้านคำนวณ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อสี่ค่ะ รายการอาหารและราคาของร้านแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ค่ะ A ราคา ห้าสิบบาท B ราคา หกสิบบาท C ราคา สี่สิบห้าบาท D ราคา ห้าสิบห้าบาทค่ะ E ราคา สามสิบบาท F ราคา เจ็ดสิบบาท G ราคา สี่สิบห้า สี่สิบบาท ว่านปุ๋ยนิดและจอย เลือกซื้ออาหารและเครื่องดื่มดังนี้ ว่านเลือกซื้อ A และ F A ราคา ห้าสิบบาท F รา ราคา เจ็ดสิบบาท เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ปุ๋ยเลือกซื้อ C และ G C ราคา สี่สิบห้าบาท G ราคา สี่สิบบาท เท่ากับ แปดสิบห้าบาทค่ะ นิดเลือกซื้อ B และ E B ราคา หกสิบบาท E ราคา สามสิบบาท เท่ากับ เก้าสิบบาทค่ะ จอยเลือกซื้อ D และ G D ราคา ห้าสิบห้าบาท บวกกับ G ราคา สี่สิบบาท เท่ากับ เก้าสิบห้าบาทค่ะ จากข้อมูลข้อใดถูกต้อง หนึ่ง นิดจ่ายเงินมากกว่าจอย นิดจ่ายเงินมากกว่าจอย นิดจ่ายเงิน เก้าสิบบาท จอยจ่ายเงิน เก้าสิบห้า บาท แสดงว่าข้อนี้ผิดค่ะ เพราะว่าจอยจ่ายเงินมากกว่านิดค่ะ ข้อสอง ว่านจ่ายเงินน้อยกว่าปุ้ย ปุ๋ยค่ะ ว่านจ่ายเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ปุ๋ยจ่ายเงิน แปดสิบห้า บาท ว่านจ่ายเงินน้อยกว่า ไม่จริงค่ะ เพราะว่านจ่ายเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ปุ๋ยจ่ายเงิน แปดสิบห้า บาท ปุ๋ยจ่ายเงินน้อยกว่าว่านค่ะ เห็นว่าข้อนี้ผิดค่ะ ข้อสาม ปุ๋ยจ่ายเงินน้อยที่สุด ปุ๋ยจ่ายเงินน้อยที่สุด ว่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ นิด เก้าสิบ ปุ๋ย แปดสิบห้า จอย เก้าสิบห้า ปุ๋ยจ่ายเงินน้อยที่สุดหรือเปล่าคะ แสดงว่าข้อนี้ถูกค่ะ เพราะว่านจ่ายเงินตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นิดจ่ายเงิน เก้าสิบ บาท ปุ๋ยจ่ายเงิน แปดสิบห้า บาท และจอยจ่ายเงิน เก้าสิบห้า บาท ปุ๋ยจ่ายเงินน้อยที่สุดค่ะ ตอบข้อ สามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ